กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมอยู่กับช่อง BigKorn TV นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ ตัวเมืองจังหวัดหนองคายนะครับผม วันนี้ ขุดรับจ้างนะครับผมพังบ้านนะครับ อ่าขุดรับจ้างพังบ้านนะครับ เราอยู่ที่ จังหวัดหนองคายนะครับผม อยู่กับรถซานี่ครับ อ่า มาพังบ้านครับผมนี่ครับ พังไปได้มากกว่าครึ่งแล้วนะครับ อ่าแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับผม พังไปได้เกือบจะหมดละแต่งานยังไม่เสร็จนะครับ ก็ยังเหลือ เอ่อ เอาพวกเศษปูนเนี่ยออกมากองกองกันไว้นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เอามากองกันไว้ตรงไหนนะครับผม เพราะว่าเศษปูนเศษ เสานี่มันเยอะเหลือเกินนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาไว้กองตรงไหนนะครับ รถดำก็เข้ามาไม่ได้นะครับผม ทางมันแคบนะครับนี่ครับ อ่าแต่รถแมคโครสามารถเข้ามาได้นะ รถดำเข้ามาไม่ได้แน่นอนนะครับทางมันแคบ วันนี้ก็อยู่กับพี่อลงคนเดิมนะครับผมคนขับนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปดนะครับผมตอนนี้เวลา เก้าโมงสามสิบสี่นะครับ เก้าโมงสามสิบสี่ วันนี้ก็วันพุธครับผมฮะ เดือนเมษาวันพุธนะครับ ค่อนข้างจะเดินลำบากสักหน่อยนะครับ อ้าวอะไรแบตถึงมาหมดไวแทบแบบนี้ เมื่อคืนนี่ก็คือสาดอยู่แบตคือเบิดไวแทบแบบนี้ เหลืออยู่ห้าเปอร์เซ็นต์ละเอาเอาอย่างวะ แต่กำแพงตรงติดบ้านนะครับ ตรงติดบ้านคนอื่นนี่มันจะทำลำบากสักหน่อยนะครับผมเพราะว่าต้องคอยระวังด้วยนะครับ ไม่ให้มือแมคโครนะครับผมไปถึงบ้านเขานะครับ ตรงติดกำแพงแบบนี้นะครับค่อนข้างจะทำงานลำบากนะครับผม แต่โดยรวมนะครับผมก็ถือว่า พังไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับผมนะพังไม่ยากสักเท่าไหร่ ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะก่อสร้างบ้านขึ้นมาใหม่นะครับผม เพราะฉะนั้นพวกเศษปูนเศษอะไรก็ไม่ได้เอาไปทิ้งนะครับเดี๋ยวเขาจะ เอ่อ เอาปูนทับไปเลยนะครับ เวลาสร้างบ้านใหม่เขาจะ ฝังไปเลยนะครับ ฝังไปเลย ก็มีแต่เราต้องกองกองมันไว้นะครับผมกองกองมันไว้ ให้มันอยู่เป็นที่เป็นทางนะครับ
อ๋อเมื่อกี้ ไหน เกียร์ไอ้ตอนนั้นน่ะพยายามของเขาหนุ่ม เขาเขาเลยนะ เขาเออว่าว่ากันเอาเกียร์ทางนี้ว่าทางนี้มันจะ รับ มันจะนั่นแล้วก็แต่เกียร์ซุ่มพยานนี่เขาไอ้ประมาณต้น ต้นทางนี้ประมาณ ต้นไป เนี่ยเขาเขาประมาณแถวกลางมันคือ นี่ เออประมาณแต่ก็เว้นเขากลาง ประมาณมาเป็นลงเขาประมาณกลาง เออประมาณสามแม่แม่ทหารการแยกออก ของบอกนะแต่ว่า ถ้าแบบมันไปง่ายเลย กับพยานที่ว่าน้อยๆตรงไหนกันตรงนั้น แต่ก็แต่ซ้ำนี่ยังเคลียร์มาหมดเลย แม่ เออทางนี้มันว่าเขาครอบมาหมดเลย นะทางนี้กันเออทางนี้ประมาณตรงนี้ เออประมาณอันนั้นแค่ตั้งอันนั้นคือเคลียร์มาก เจอเขามี เขาเรื่องแบบไม่ยากมันเองเลยนะครับ เดี๋ยวว่าออกไปเออ ต่อหาจนมันบอก
ผมไม่สามารถเอ่อ เข้าไปถ่ายด้านในได้นะครับผมเพราะว่ามันอันตรายนะครับ เวลารถแมคโครเหวี่ยงไปซ้ายไปขวาเนี่ย บางทีแมคโครอาจจะมองไม่เห็นนะครับ อันตรายเลย แล้วก็พื้นที่มันแคบด้วยนะครับพื้นที่มันไม่ได้กว้าง เพราะว่ามันจะมีบ้านชิดกันหมดเลยนะครับแถวนี้ พื้นที่มันก็แคบนะครับไม่ได้กว้างสักเท่าไหร่
แม่น
ก็ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง BigKorn TV นะครับผมแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามช่อง BigKorn TV กันเยอะๆด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้รอติดตามมันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่อง BigKorn TV ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ